ฮะนี่ตรงนี้แล้วเราเหรอ
อ๋อเขาก็ไม่มีตังค์เปิดห้องให้ทำพื้นหรอ
อืม
เออมาดูว่างไม่ตังค์กินไม่กันมา
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยเรื่อยเดี๋ยวเราก็จะเรียบร้อยดีนี่
โอ๊ย พอแล้วพาไปแต่ละที่ที่ไหนไม่รู้ป่ากล้วยมั่งไปอะขามั่งน้ำในป่ายางมั่งที่ดีๆไม่เคยพาไปเลย
อ๋อเบอร์ก็ไม่อย่างตังอ่ะเบอร์
ไม่มีก็ไม่ต้องเอา
ไปเปิ้ล ไปเปิ้ล เปิ้ล นี่ไม่กลัวจริงอ่ะนี่ ไปเปิ้ล ไปเปิ้ลยึดแรงคนที่
ก็ไม่อยากคุยไง
เฮ้ยเรากลัวเราดิเราไม่มีตังค์อ่ะ
ก็คิดเอาเองปะตั้งแต่คบกันมาเราไม่เคยได้ไรจากแจ็คเลยซึ่งเวลาไปเที่ยวเราก็เป็นคนออกตังค์ตลอดอยากกินไรแจ็คก็ไม่เคยพาแต่เรารู้ว่าเป็นเพราะไรเพราะแจ็คไม่มีตังค์เว้ย
เฮ้ยเราทำพื้นเรากันเราไม่อย่างตังอ่ะ
ไม่ต้องทำไรนี่
ไปเปิ้ลเราก็โทษเดี๋ยวเราพาไปลอยกระทงนะ
ลอยที่คลองเรานี่ลอยมาสองปีแล้วไม่ไปเลย
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวเราเก็บตังค์ไปงานหน้าอำเภอเดี๋ยวเราไปไปเอง
อืม
ให้เราไปส่งไหม
ไม่ต้อง
ไม่ไม่รักอ่ะ
พี
ไม่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
แล้วก็พีก็คือพีไงแรงได้หลายคำแล้ว
เดี๋ยวไปเพื่อนไม่กล้ากับเราอ่ะ ไปเพื่อน
ฮัลโหลน้องตุ๊กไก่ นี่ วันต่อเรือนเวลาต่อปีไหม อ๋อไปไม่ได้อะพวกไม่ให้ไป อย่าตัวมาด้วย ครับครับ ใครดีวะ ฮัลโหล นางชมพู่ ต่อเรือว่างไหมอ่ะไปเลยต้องกับปีไป ฮะ ไปไม่ได้ถ้าปล่อยให้เราไปเอาคนจ่าจุดกับชิปโล ครับครับแค่นี้ก็ได้
เซ็งนี่กูมึงวะ
เนี่ยหน้าหน้ากูไม่เซ็งเหรอนี่แน่นี่กูชวนโหลดเศร้าแล้วก็ตรงทางที่บ้าคนเลยไม่มีใครไปกับกูละคนนี่
นี่แหละกูเซ็งกับเรื่องลอยกระทงเนี่ยมึงวะ กูอีพาไปฟื้นไปลอยกระทงแต่ตังค์สักบาทก็ไม่มีอีโก้แม่ก็เห็นดูแม่เรา
เอ๊ะมึงก็พาไปลอยที่คลองมันทุกๆปีเลยพอลอยเสร็จปั๊บกูหนังยางมั่วได้ป่ะเสร็จเดี๋ยวกูเลี้ยงงูดักถึงโลเพื่อน
นั่นแหละรบกันเรื่องนี้ได้ไปลอยที่โกลงเนี่ยมันว่าลอยกันไล่ปีเลยมันอยากไปที่อื่นมั้งแต่กูก็ไม่มีตังค์เลยนี่จัด
เฮ้กูว่าอีเบเฟิร์นนี่เหลือมัวสูงมาวะมันก็รู้บ้านมึงมาไม่ต่างต่างอีเดะข้าวยังไม่มีเมเว้ยที่จริงคบกันไล่ปีหน้าเข้าเจอกันเลย
กูว่าน้องก็ไม่ได้หัวสูงนะมันก็จีกันเลยดิน้องก็เล่นกัน กูก็ไม่ได้ทำดีมันเป็นคนอื่นก็ก็ก็อีไปเดินห้างก็ทำได้แค่เดินลาดแม่ก็ตังตังเปิดห้องกูยังไม่มีเปิดเลยมึงกินเล่ดีนะ เออ
ทำผลิตวะ กูมีตังค์เออเจ๊ก นี่ ว่างนี่อาชีพไหมมึงเออเป็นเด็กเอ็นที่รายได้ดีนัดผีบ้ากูทำอยู่มึงว่าว่างนี่ซื้อรถเบนซ์แล้ว จริง
มึงเอ็ดกูอาดปะนี่แต่กูก็รักเนื้อรักตัวกูนะมึงให้เพื่อนไปทำไมปะนั้นเลย
ไอ้โบเด็กเอ็นไม่ใช่ไม่ความแบบต้องลงข้างล่างอย่างเดียวเพื่อนเอาแบบเที่ยวฟิวเฟนฟิวเฟนแบบควงมานี่เดินงานโบจงโบเจ้แบบว่างงงแบบว่านี่พวกเที่ยวเลยก็ปลอมเปเว้ย
จริงวะว่างนี่มีอาชีพพนักงานแล้ว
จริงหรอกพลดเลยไม่เชื่อ
ก
รับูงาน
ไม่โทษลวนลามใช่ไหม
ไม่โทษเน่
อ๋อ
รับงานบอกเลย
งาน รับงานอิน พิวเฟนเดินเที่ยวงาน
อ่า รับงมเหรียญ
งมเหรียญงมเหรียญกันละ
ผมเรียนได้ได้ดีเออ
มีมีรายได้ดีนะ งมเหรียญวันลอยกระทง น้อยเลยผมมาที่งานเลยอะ อยู่ในวะ ฮัลโหลครับพี่พี่อยู่ไหนอันนี้ผมถึงงานแล้วนี่
อ๋อ นี่ปียุอยู่ริมน้ำนี่ผีใส่เสื้อสีน้ำเงินนะ เป็นรูปผีเสื้อ
อ๋อครับโอเคผมไม่เลยเดี๋ยวผมเดินไปครับ อ่า พี่เว้ย พี่ครับ อุ้ยเจ็บไหมตัวเฮ้ย
อืม นี่ตกใจในความช่วยพี่ใช่ไหมล่ะ ไปเราไปเดินงานกันวะ
พี่ไม่ไม่ต้องเทเองก็ได้พี่เออ
ไป ได้ โหลดแล้วได้โหลด
เออเออดับ
นี่ร้านนี้โอ้ก็หวานถึงต้องอยากกินนุ่มไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวไม่มีกด ตัวที่บาทข้ามชิดครับ
อืม อืมตัวเองเหรอกัน ต่างต้นน้องต่างต้น พี่ครับ นี่ครบเวลาเลยอันนี้ผมมีเอาตังค์ในรอบบ้านเลยนี่
เวลาที่เรามีความสุขมันจังพลาดไปเร็วเหลือเกิน เอานี่
หรือว่าเรานัดกันไปชั่วโมงละพันไม่ใช่พี่
ก็ในที่น้องเดินงานสื่อนู่สื่อนี่นี่พี่ง่ายปืมไปรอยหนึ่งเดียว หนึ่งพันพอดีเป๊ะไม่คาดไม่เกิน ไปแหละ
พี่ แต่ไหนอะพี่เราเล่นกันไปที่พันหนึ่งนู้นวะ ไอ้ไรวะ มารับมานู่นเลยครับ ตู้โจ้เหรอวะกู โดเอ้ย
ราเยแต่มันได้เขวนนี่จุ้นเลย อ้าว เด็กเอ็นน่าว่าเป็นเฮียเลยอะเฮียครับเลี้ยงผมหน่อยครับเฮีย
เฮียเลยมึงอะเฮียเลยไม่ใช่เฮีย
อ้าวใส่อะ
มึงว่ากูรับงานเลยใช่ไหมปลูกว่านี่ผู้หญิงสวยเลยว่า แต่ผมไปบอกมึงว่าเป็นผู้หญิงยุคไม่มีก็ยืนเดียว
โอ้ย
เออเต้ไม่พอแล้วป้องกันตัวกูแล้วมึงว่าให้กูมาโรยนี่กูไม่รู้หาตังค์ทันไหมพาไปเบิ่นไปเดี๋ยวงานนี่
เฮ้ยชีวิตมึงช่างอาภัพยิ่งนะ เอาไปกูให้เยอะมีแต่ได้มาเอามาคืน อืม
ว้า จริงเหรอ
กูบอกไว้เลยนะกูอารมณ์ดีมากตอนนี้กูเป็นเพียแล้วเพื่อนเพราะว่ากูไปเจอเกมนี้มาเว้ยเกมนี้โคตรดีเลยเกมสปินแปดเก้าเว้ยมีเกมแบบเล่นเป็นพันว่าเกมเลยมึงว่าแต่มันมีควันต่ำกันบาทเดียวก็เที่ยวได้นี่ซึ่งหนาไม่พอมึงว่าสมัครง่ายด้วย เค เอส ไลน์ไปเลย เอส เอส พี ซี แปดเก้านี่ฝากทอนไวนะผมเป็นระบบออโต้แถมรองรับ True Money Wallet ด้วย
จริงวะ
อืม
เออแต่ว่าครบเยอะนะเพื่อนนะเดี๋ยวยืมตังค์กูจะไม่ลืมปากคุณอีกเลย
อ่าจบตรงนี้
ไม่จุ๊บกูจุ๊บนี่
เออ
เดี๋ยวกูมีวันได้เดี๋ยวกูมาคืนนะเพื่อนนะ
โอเคไป
กูเจ็บจังเลยไปแล้วเพื่อน
โอเค ได้นี่เราอย่าลืมเพื่อนนะ เฮ้ยกูภูมิใจจังก็ได้เป็นคนดี อืม แต่อะไรกูไปลอยกับใครก็ไม่มีคนลอยเลย
ฮัลโหลน้องนี่ปีแต่งตัวเสร็จเลยเนี่ยไปรับเลยไหม
โทษทีนะเขาไม่ได้ไปเร็วแม่ให้ไปกับแม่
อ้าว
แค่นี้ก่อนนะ
เฮ้ยวะอุตส่าห์ตั้งตั้งนานอุตส่าห์ได้ไปคนเดียวแล้วไปช่วยเสื้อวะ อืม อืม สักที มาไม่นี่ร้อนเป๊ะๆปานนี้มาเลยกันตรงเอ้ย
อ้าวกูกันหลอกกับมึงโกนไงถึงพอกลางคืนเข้าใจไหมกูนัดโหลดเศร้าไอ้น้องเปิ้ลน้องเชอรี่น้องกล้วย ตั้งสามคนมึงรอหนึ่งเลยกูมาลอยมึงกดกูหลักมึงกดไหนเปื่อน
เจ้าจูเลยมั้ง
เอ้าเธอไม่เดินตามกู ไอ้เล็ก อุ้ยชิบหายไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
เฮ้ยมึงเป็นไงวะ
ไอ้แจ็คใจเย็น
แจ็คมึงหยุด
นี่ใช่ไหมพี่ชายที่มึงหวานให้ลองไปกับแม่
แจ็คมึงพอ
ใช่มีเนี่ยมึงไม่เล่นกูตรงๆวะ
ให้กูบอกตรงๆไหมนี่เราก็เริ่มโตขึ้นแล้วกูอยากได้รักที่มั่นคงไม่ใช่ว่าออดๆยากๆอยู่ไปเที่ยวที่หนึ่งก็ต้องกินมาม่าผีก็สามารถให้กูได้แต่มึงไม่สามารถให้กูได้เว้ย
กูก็มีอนาคตให้มึงได้เว้ยแต่ตอนนี้กูยังเรียนอยู่
แต่กูไม่เห็นอนาคตจากมึงเข้าใจกูนะไปดิไป
เคยว่าเงินไม่สำคัญครับ เงินนี่แหละโคตรสำคัญเลยเพราะมันสามารถเปลี่ยนนิสัยคนได้และเปลี่ยนใจคนได้